ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ใครที่กำลังอยากจะเริ่มมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่น่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็ราคาเบาสมชื่อนะคะ เขาก็จะเป็นแบรนด์ BaoBao นั่นเองนะคะ นี่ ใบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นไม่ใช่ใบนี้สิ ต้องเรียกว่าเป็นแบรนด์นี้ได้แหละ เพราะว่า signature ของเขานะคะ ก็คือ ตัวบล็อกของเขาแบบนี้นะคะ 1 บล็อกของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะคะ ก็เวลาเราเรียกรุ่นง่ายๆนะคะ ก็คือเรานับบล็อกเอาเลยนะคะ อย่างเช่นใบนี้นะคะ ก็จะเป็น8 คูณ 5 นะคะ ก็คือด้านนี้ 8 นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น 5 ค่ะ ตรงฐานเขาก็จะประมาณ 1 บล็อกนะคะ ยาวมา ก็เป็นใบที่แต่ว่าใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ บล็อกแน่นทุกอันนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็จะมีความเงาเงานิดนึงนะคะ ใบนี้ จริงๆออกช็อปมาแพงนะ แต่คือเราขายแบบหลักพันเท่านั้นเองนะคะ สายเนี่ย สามารถปรับได้นะคะ ปรับให้เป็นแบบสะพายไหล่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ shoulder bag ได้ cross body ได้นะคะ ก็อยู่ที่เราจะปรับเลยนะคะ ใบนี้ใช้ได้ทุกเพศเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะ แล้วก็ด้านบนเขาจะเป็นช่องซิปค่ะ ถ้าหากว่าใครชอบที่แบบใส่ของแล้วปิดได้สนิทนะคะ ก็นี่รูดได้เลยนะคะ ปิดสนิท ด้านในจะเป็นซับผ้าแบบนี้ค่ะ เขามีช่องมาให้ด้วยนะคะ 1 ช่อง แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของเขานะคะ ตรงบริเวณด้านในนี่แบบนี้ ก็ใบนี้วัสดุเขาจะเป็นไนลอนนะคะ ประมาณนี้ก็จะ ใช้ง่ายนะคะ ใช้สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ จุของได้เยอะ ราคาก็เบามากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใบนี้ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ LINE @whitebrandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ